เปิดเวทีประกาศความพร้อมและเริ่มต้นจัดงานยิ่งใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับเวทีการประกวดที่ค้นหานางงามที่มีคุณสมบัติมากกว่าความสวย โดยผู้ประกวดจะต้องมีความเพียบพร้อมในสุขภาพที่ดี เพื่อการต่อยอดในการทำภารกิจที่สำคัญกับการขับเคลื่อนแนวคิดในการใช้ชีวิตให้มีสุขภาพที่ดีและมีความสุขค่ะพร้อมมีส่วนร่วมในการเผยแพร่สุขภาพ wellness ให้เห็นเป็นรูปธรรมในงานแถลงข่าวการประกวด Miss Wellness World Thailand สองพันยี่สิบห้า เพื่อเฟ้นหานางงามสุขภาพโลกแห่งประเทศไทย ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่สองอย่างเป็นทางการค่ะ โดยมีภารกิจที่สำคัญในการเป็นทูตร่วมปักหมุดผลักดันให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นเมืองหลวงสุขภาพโลกณ เมอร์เวนพิท บี ดี เอ็ม เอส Wellness Resort กรุงเทพปาร์คไนเลสค่ะ โดยภายในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ประธานผู้ก่อตั้ง Miss Wellness World และผู้จัดงานนำโดยคุณดาวเรืองแซ่กอผู้อำนวยการกองประกวดคณะผู้จัดงาน และยังได้รับเกียรติจากแขกพิเศษอีกมากมายที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ
ครับเนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันแรกที่เราได้นายกคนใหม่ ทุกอย่างมันต้องเริ่มสิ่งใหม่ แต่ประเทศไทยจะใหม่กว่านายกคนใหม่คือสิ่งยิ่งใหญ่จะเกิดในวันนี้ก็คือ Miss Wellness World Thailand นะครับ Miss Wellness World Thailand มีมาแล้วแต่วันนี้เป็นศักราชทางปีใหม่ ที่เราอยากจะทำให้เมืองไทย เป็นเมืองหลวง wellness โลก ซึ่งหมายความว่าเราอยากให้เมืองไทยนั้น ได้แผ่ความดีนี้ไปทำให้คนทั้งโลกเนี่ยมี wellness โดยเมืองไทยนั้นเป็นเมืองหลักที่โลกยอมรับโดยเต็มใจ เราก็เลยเชื่อว่าวิธีที่จะสามารถทำให้ประเทศไทย ได้ความสุข ในทุกทางคือสุขสภาพเนี่ย คือการที่ทำให้คนไทยมี wellness เราก็ทำสารพัดในประเทศไทยนะครับทำวิจัยอย่างจริงจังกับมหาวิทยาลัยชั้นนำที่สุดด้าน wellness และแพทย์ของโลก ลงมาทำและก็ชี้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น top ของ wellness โลกได้ เราตีพิมพ์ผลงานวิชาการยังไม่พอเราจัดหลักสูตรสอนคนให้ wellness ไปทำความดีในการสร้างชาติ และอีกมากมายแต่สิ่งใหญ่ที่เราอยากทำให้โลกนั้นตะลึงก็คือเราจัดการประกวดรันเวย์นางงามแบบใหม่ ที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกใบนี้ในประวัติศาสตร์มนุษย์ นางงามเนี่ยมีเสมอทุกยุคในโลกใบนี้แต่นางงามที่สวยสร้างสุขจากข้างในเนี่ย มียากความสวยข้างนอกนี่ดีนะครับนางงามเราก็สวยจริงๆท่านดูดูก็รู้นะครับดูก็รู้แต่ว่าเราอยากให้สวยมาจากภายในนะครับที่เป็นเหตุที่ทำให้มันยั่งยืนและมีสุขสภาพที่ดีจะกลายเป็น อินฟลูเอนเซอร์เป็น ambassador เป็นทูต wellness โปรโมทประเทศไทยไปทั้งโลกเพื่ออะไรครับเพื่อทั้งโลกจะมาใช้บริการที่ดีในประเทศไทยเพื่อแผ่กุศลเนี่ยไปให้กับโลกแล้วเอาสิ่งดีที่มาใช้ในโลกทำให้กิจการ wellness ในประเทศไทยเจริญที่สุดในโลก และยังสามารถไปเจือจุนคนยากคนจนที่จะได้ wellness ด้วย นี่คือวิธีการที่ยิงปืนนัดเดียวได้นกทุกฝูง คือทำให้ wellness เกิดขึ้นจริงๆ ในประเทศไทยประจักษ์ชัด แล้วเราก็ทำดัชนีแบบเป็นธรรมโดย งานวิชาการนะครับว่าประเทศที่ top ที่สุดในโลกด้าน wellness ตอนนี้มีใคร ปรากฏว่าประเทศไทยติด top หนึ่งในสาม ของโลกในหลายร้อยประเทศ สองร้อย กว่าประเทศในโลก จึงอยากจะมีโอกาสได้แถลงให้พวกเราทราบว่าที่ผมดำริจะสร้างเวทีนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วพวกเราคงได้เห็นแล้ว นางงามที่ยืนใกล้ๆผมเนี่ยใส่มงกุฎนี่ก็คือนางงาม Miss Wellness World Thailand คนแรกในปีที่แล้วนะครับ และเราก็จะดำริเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆทุกปี เพื่อจะเปลี่ยนรันเวย์นางงามให้มีสาระให้มีคุณค่า ให้มีพลัง ชีวิตที่จะช่วยทำให้อานิสงส์เกิด กับทุกคนที่มามีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นคนมาประกวด ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่มาสนับสนุน เพื่อกิจการของเขาจะเจริญก้าวหน้า เพื่อประเทศไทย และก็ฝ่ายรัฐจะเจริญก้าวหน้า ผมก็เชื่อว่า นางงาม wellness โลก ของเรานี้จะติดอยู่บนเวทีโลก ความจริงท่านอาจจะทราบนะครับว่าเราตั้งใจจะประกวดแข่งกับทั้งโลกด้วย มีเวทีที่จะตามมาคือ Miss Wellness World ซึ่งทั่วโลกจะต้องมาประกวดกับเรา โดยเอานางงาม Miss Wellness World Thailand นี่แหละไปประกวดกับเขาอย่างเป็นธรรม ผมก็จะเชิญผู้ใหญ่ทั้งโลกมาเป็นกรรมการในงานนั้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมือง เป็นประธานาธิบดี เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นศาสตราจารย์แพทย์ wellness เป็นผู้บริหารระดับใหญ่ของโลกด้าน wellness ที่กิจการทุกประเภท แต่ในประเทศไทยวันนี้ต้องยิ่งใหญ่ที่สุดกว่ายุคใดๆ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าผู้อำนวยการกองประกวดของผมเหมาะสมเป็นคนที่จัดงานครั้งนี้ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยพอประกวดได้จริงๆ นะฮะไม่เพียงทั้งความสามารถนี้ก็ดีเป็นเลิศ แล้วก็ตั้งใจทำงาน ซึ่งท่านจะเห็นด้วยประจักษ์สายตาของท่านเองนะครับ จะจากวันนี้เป็นต้นไปถึงวันประกวด เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะได้เห็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่โลกทั้งโลกจะต้องประจักษ์ชัดว่าประเทศไทยมีสิ่งดีที่สอดรับ กับสิ่งที่ประเทศไทยมีธรรมชาติที่จะยิ่งใหญ่ ผมตั้งเป้าว่าเมืองไทยเป็นเมืองหลวง wellness โลก ไม่ใช่ hub นะครับ ไม่ใช่ hub แต่เป็นเมืองหลวง wellness โลกที่ทั้งโลกจะยอมรับโดยไม่บังคับ เพราะเราจะทำให้ดูว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น เรามีศิษย์เก่าสถาบันสร้างชาติที่ทำหลักสูตร wellness สร้างชาติด้วยกันที่มาเรียนเนี่ยนะครับ เยอะมากมายทุกกิจการหมดประเทศไทยอยู่ที่สถาบันหมดแล้ว ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์และ wellness ในทุกด้านนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าเราเป็นเครื่องมือช่วยประเทศได้ดีที่สุด และตั้งใจทำเป็นกุศลเพื่อช่วยประเทศไทยของเราเจริญรุ่งเรืองอย่างที่สุด ฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเห็นว่า ท่านอยากเห็นท่านเจริญไปพร้อมประเทศไทย เจริญไปพร้อมสถาบันการสร้างชาติที่เป็นต้นคิด เจริญไปพร้อมกับการประกวด Miss Wellness World Thailand ขอเรียนเชิญมามีส่วนร่วม กระจายข่าวให้ทั่วนะครับ ถ้าท่านสวยพอกรุณามาสมัคร นะครับ ถ้าเผื่อสวยพอมาสมัครแล้ว พร้อมจะเป็นคนดีที่จะโปรโมทความเข้าใจเรื่อง wellness มาสมัคร ถ้าไม่คิดเป็นคนดีอย่ามานะครับ เราตั้งใจอยากจะให้วงการของเรานั้นมีสวยแบบมีคอนเทนต์ สวยแบบมีสาระ สวยแบบสวยจากข้างใน สวยแบบที่มีพลังในชีวิตที่ทุกคนมองหาครับ ก็อยากขออนุญาตเชิญชวนทุกคนที่อยู่ได้ยินข่าวช่วยบอกกับทุกคนหมดประเทศไทยครับว่าประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนในวันนี้นะครับ ประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนไม่ใช่ที่ทำเนียบรัฐบาลอย่างเดียว แต่ที่สถาบันการสร้างชาติที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ด้วยกัน ก็ขออนุญาตเสนอความคิดใหม่อีกครั้งหนึ่งต่อจากปีที่แล้ว และก็ปีต่อๆไปที่เราจะมีโอกาสได้ก้าวไปด้วยกันนะครับ ให้ Miss Wellness World Thailand เป็นเวทีที่คนพูดถึงมากที่สุดตั้งแต่มีการทำเรื่องการประกวดนางงามมาในไม่ช้าครับ
คอนเซปต์ปีนี้ค่ะก็ท่านอาจารย์แดนให้ใช้ อาจารย์แดนให้ท่านได้ให้คอนเซปต์ไว้ว่าต้องเฟ้นหานางงามที่สวยทั้งกายใจจิตนะคะหรือว่าสวยสร้างสุขนะคะใช้คอนเซปต์ว่า Leadership of Beauty with Wellness ค่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะก็ตามเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์แดนนะคะศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ของเราท่านมีความเป็นต้องตั้งใจเป็นอย่างมากเลยค่ะที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเป็นเมืองหลวง wellness hub ของโลกดิฉันในฐานะผู้อำนวยการกองค่ะวันนี้ก็จะสานต่อเจตนารมณ์ของท่านนะคะเพื่อที่จะสร้างเวที Miss Wellness World Thailand ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะให้ เขาเรียกว่าเข้มข้นแล้วก็เฟ้นหานางงามที่แท้จริงก็คือสวยทั้งกายและใจและจิตค่ะเขาเรียกว่าสวยสร้างสุขนะคะค่ะก็สาวๆที่สมัครอันดับแรกเลยนะคะเราเชิญชวนให้สาวงามทุกท่านนะคะอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง สามสิบสอง ปีค่ะสามารถเข้ามารับสมัครได้มาสมัครที่เราได้เลยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะเป็นวันแรกแล้วก็ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็มีเงินรางวัลนะคะที่อยากจะ แจ้งให้ทราบค่ะก็คืออันดับหนึ่งนะคะของ Miss Wellness World Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า เราก็คือได้เงินรางวัลเป็นเงินสด สามแสน บาทนะคะ แล้วก็รางวัลที่สองค่ะก็ สองแสน บาทค่ะแล้วก็รางวัลที่สาม สี่ถัดมาก็ หนึ่งแสน บาทนะคะทั้งหมดนี้ค่ะเป็นรางวัลเป็นเงินสดแต่จริงๆมีมูลค่าของขวัญอีกมากมายนะคะที่เราไม่ได้คิดรวมกันนะคะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆที่มอบให้น้องๆ แต่ใจจริงแล้วต้องการที่จะเชิญชวนให้สาวงามทุกๆท่านค่ะ ให้ความสำคัญแล้วเห็นความความสำคัญในเรื่องของสุขสภาพนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะช่วยกันผลักดันให้ประเทศไทยเป็นเมืองหลวง wellness hub ของโลก และวันนี้นะคะเวทีของเราค่ะ ก็ได้เปิดมาเพื่อรับสมัครแล้วอยากให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาสมัครกันเยอะๆ และในระหว่างทางนะคะ เราไม่ได้แค่คัดเลือกนางงามในลักษณะแบบสวยอย่างเดียว เรามีในเรื่องของจิตใจทัศนคตินะคะ ความสามารถ แล้วในกองของเราเองเวทีของเราเองนะคะ ก็จะให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของสุขสภาพมีอาจารย์หมอหลายๆท่านนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านที่จะให้ความรู้กับน้องๆ แม้ท่านเข้ามาสมัครกับเราไม่ได้รับคัดเลือกหรือว่าไม่ได้เป็นผู้ชนะ ท่านก็ได้ความรู้และได้ประโยชน์มากมาย ตรงนี้พวกเรายินดี ที่จะสนับสนุนและ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สร้างสุขสภาพให้กับน้องๆนะคะ เพื่อไปดูแลคนรอบข้างได้ด้วยค่ะ
ได้ทั้งภายในและภายนอก
ถูกต้องค่ะ ได้ทั้งภายในและภายนอก แล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะคะค่ะ